สวัสดีค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าคำเป็นคำตายคืออะไร วันนี้ดิฉันจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับคำเป็นคำตายค่ะ คำเป็น ลักษณะเป็นคำที่ออกเสียงได้ยาว ไม่ห้วน สามารถยืด ซึ่งเกิดจาก 1. พยางค์ที่มีสระเสียงยาว เช่น อา อี อู เอ โอ 2. พยางค์ที่สะกดด้วยพยัญชนะเสียงก้อง ได้แก่ นอหนู มอม้า งองู ยอยักษ์ วอแหวน ลอลิง ลักษณะเด่น ฟังแล้วนุ่มนวล ไม่ขาดตอน ตัวอย่าง เช่น มา นอน ยืน ลุง คุณ ฟาง ต่อมาคือคำตาย ลักษณะเป็นคำที่ออกเสียงสั้น ห้วน จบลงทันที ซึ่งเกิดจาก 1. พยางค์ที่มีสระเสียงสั้น เช่น อะ อิ อุ แอะ โอะ 2. พยางค์ที่สะกดด้วยพยัญชนะเสียงสั้น เสียงกัก ได้แก่ กอไก่ ดอเด็ก บอใบไม้ ลักษณะเด่น ฟังแล้วหักคอหรือตัดจบ ไม่สามารถลากเสียงต่อได้ ตัวอย่างเช่น จับ ดับ ตก กัด พบ จบ ทริควิธีการจำง่ายๆ คือ คำเป็นเสียงยาวลากได้ คำตายเสียงสั้น ห้วน จบไว สรุปคือ คำเป็นมีความยืดหยุ่นของเสียง ในขณะที่คำตายจะจบเสียงอย่างรวดเร็ว ซึ่งการเข้าใจเรื่องนี้สำคัญมาก เพราะมีผลต่อการแต่งคำประพันธ์ และการใช้ฉันทลักษณ์ในภาษาไทยค่ะ